วันนี้แล้วสินะ ที่เราจะได้เจอกันทีมงานลงเลเหรอ เตรียมร่างกายให้พร้อมๆตอนนี้แม่งโคตรอยากปะทะเลยว่ะ
ขี้กากว่ะถ้าอยากเจอของจริงนะ อัดคลิปตอบกลับมา แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ไหนไหนไหนคนไหนชื่อดกไหนคนไหนชื่อดก
ไหนเด็กเด็กอะไรเด็กเด็กเมื่อวานซืนเหรอ
ผมไม่เอาเปรียบคุณ ผมมีกันหลายคนเดี๋ยวผมส่งตัวแทนไปเลยนี่ผมส่งตัวแทนไปเลย
ตกปลาทำไมนะ ตกปลาโชว์เด็กฮะมั่นใจครับ
ไหนอุปกรณ์มีแค่นี้
โอ้ยแค่นี้ก็เหลือแล้วถือเยอะแยะได้ปลาบ้างเปล่า
ผมอ่ะบอกเลยเสียมือไหว้มาก หมาเดินผ่านผมผมไหว้หมาแม่งยังจะดูดีกว่าอีก วันนี้ชนะทำไงวะเออเออจ้า
ไหนไหนไหนคนไหนชื่อดกไหนคนไหนชื่อดก
ดูนะ อืม อร่อยอ่ะเออเออจ้า ไม่ใช่เนี่ยแม่ไม่อยากจะโชว์ไง แม่นะ
นี่ปลานินครับปลานินปลานิน
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้แก๊งแก๊งอะไรวะลงเลเหรอผมเปลี่ยนละผมว่าผมไม่ตกปลาดีกว่า ตกไปผมก็ดูแล้วว่ายังไงก็ชนะ
ก็มาเดวัยรุ่น
Yeah. สวัสดีวัยรุ่นพวกเราลงเลแชนแนลเอาเนื่องจากเรือของเรานะครับผมที่ตอนนี้กำลังเก็บงานอยู่นะครับติดปัญหาเรื่องโควิดนะครับผมก็อาจจะล่าช้านิดนึงแต่สัญญากับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่าเดี๋ยวยังไงเราได้ลงเรือแน่ๆเร็วๆนี้ครับผมแต่วันนี้มีภารกิจสำคัญคืออะไรครับ
คือพอดีว่ามันมีเด็กน้อย เด็กน้อยมาแบบว่าท้าทายพวกเรา
อ๋อเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน ปากดียิบเราก็ตั้งมากเลยก็เลยเราก็เลยเราก็เลยเขาบอกว่าให้เราลุมได้ด้วยนะ
อะไร
เออแต่แต่ไม่ พอดีว่าเพื่อนเรามันยอมไม่ได้เว้ยมันก็เลยเป็นคนจะเป็นตัวแทน
ยังไงเป็นตกลงเขาเป็นใครครับ
โอ้เขาเป็นนี่ฮะเขาเป็นเด็กตัวกระจ้อยร่อยครับหนูหนูหนูพลครับเกิดมาตัวแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเขานอนแล้วอันนั้น
นี่ตัวแค่นี้ตัวแค่นี้เองโอ้ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยจะมาท้าทายพวกผม
เขาท้าทายอะไรเรา
โอ้โหฮะ
ท้าทายอะไรเราตอนนี้
เขาท้าทายแบบว่าเออแข่งจับปลาคราวที่แล้วนะคอนเทนต์คราวที่แล้วบอกจะไปตกปลาแข่งกันนะยังไม่ทันได้จับเลยโอ้ยอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น
อืม
โอ้ย
สุดท้ายสุดท้ายคือน่าจะเมาส์เด็กพูด
ใช่
ปากดีอะนะ
ปากดีปากดีครับปากดีมาก
งั้นเดี๋ยวลองไปดูคลิปที่เขาท้าทายดูนะครับผม
พอดีมีเรื่องจะมาบอกพวกพี่ๆไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้แก๊งเขาแก๊งอะไรวะลงเลเหรอแก๊งลงเลอ่ะไอ้ที่ตกปลาใช่ไหม ผมเปลี่ยนละผมว่าผมไม่ตกปลาดีกว่า ตกไปผมก็ดูแล้วว่ายังไงก็ชนะดูทรงแล้วไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้หรอก ทั้งแก๊งอะลงเลอะ
ตกปลาอะไรเนี่ย
ตกปลาโชว์เด็ก
ตกตกปลาตกปลาทำไมนะ ตกปลาโชว์เด็กฮะมั่นใจครับ
ไหนอุปกรณ์มีแค่นี้
อุ้ยแค่นี้ก็เหลือแล้วถือเยอะแยะได้ปลาบ้างเปล่า
เดี๋ยวก่อน
ถือเยอะแยะได้ปลาบ้างเปล่าเหรอ
เออเมื่อกี้ได้แล้วนะพี่
ปลาปลาส้มปลาส้ม
ใช่ไหม นี่เม็ดเฮ้ยเมื่อกี้เม็ดที่สองว่ะ
อ่า
นี่เม็ดที่สาม
อ่า
เม็ดที่สามเอาไปดีวะ
อ่ะขอยี่สกมายี่สก
โชว์เด็กมันหน่อยไหมพี่
ไอ้ ไอ้สัตว์ โชว์ท่าตีด้วย
เมื่อกี้ได้เห็นคลิป ท้าทายเก่า ว่าอย่างโน้นอย่างนี้ก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอกก็แกล้งแพ้ดีไหมวะยอมใส่ บ็อกเซอร์โดนแกล้งดีไหมวะเขาจะได้แบบจะได้ไม่คาใจไง เอางี้ไหม เดี๋ยวพอดีมันมีไอเนี่ยสวนพักพวกผมอยู่ตรงประมาณสายสองอ่ะเขาจะวิทน้ำให้จับปลาอย่างเงี้ย ผมว่าไปจับปลากันไหมอย่างนี้ดีกว่าผมว่าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยนะผมว่าพวกพี่มีสิทธิ์ชนะผมถ้ามาเป็นตกปลานะผมว่าไม่มีสิทธิ์ผมชนะแน่นอน เอาไหมกล้าป่ะ ถ้ากล้ามาเลย ให้ไวให้ไว
โอเค
ตามนั้นตามนั้น
นี่มึงกูกำลังจะไปอะไรเนี่ย
กำลังจะไปอะไรคือเราจะไปที่ที่สวนที่ พุทธมณฑลสายสองไง
ไปสอนเด็กเหรอ
ไปไปทำไปทำอะไรให้เด็กมันดูหน่อย
ไอ้ยา
อะไรวะเนี่ยมันพา นัดเราที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เก้แม่งแม่งพากูมาหมกมาฆ่าหรือเปล่าเนี่ย
เหี้ยทางเข้า
นี่รถหรือเรือเนี่ย
โอ้โห หลอกกูมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนักเลงถือไม้รอเฮีย ตายแล้วนักเลงถือไม้ลอยโดกมึง
มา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  ไหนไหนไหนคนไหนชื่อดกไหนคนไหนชื่อดก ไหนคนไหนชื่อดก
ในที่สุดเราก็มาเจอกัน
ไม่ต้องออกมารอรอไม่ต้องออกมาคนเดียวเอาอยู่คนเดียวเอาอยู่ไม่ต้องออกมา
นี่นี่
นักเลงรออยู่ไอ้ดก ไอ้ดก
ฮะ
นักเลงเขารอยืนยืนรอมึงอยู่นะ
ลาลานี่นี่กูเตรียมมาให้เลย
อะไรอ่ะ
นี่นี่
มึงเตรียมอะไรไหมเขา นู่นมึงดูท่า
ไหนไหน
มึงดูท่าเขายืนด้วย
โถ ไหนเด็กเด็กอะไรเด็กเด็กเมื่อวานซืนเหรออืมไม่ได้ละ ไหนท้าทายดีนัก ในสุดเราก็มาเจอกันนี่หนูนี่หนูหนูไม่ต้องนี่ อ่ะอ่ะเด็กน้อยขนมไปกินก่อนปูไทย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ถ้าจับปลาไม่ได้ก็กินจับปูในนี้แล้วกันนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่
อืม
มาเยอะป่ะพี่มาแค่นี้เหรอ
โอ้แค่นี้ก็เหลือแล้วเหลือหลาย
ไม่ต้องใช้ดีกว่าดูแล้ว โอ้ย
อันนี้นี่ชุดพร้อมเลยเหรอ
นี่ไง
โอ้ยเด้
เด็ดเด้
รองเท้ารองเท้ายังไงยังไง
นี่ดูชุดผมเปล่า
ไหนไหน
นี่ผมเตรียมมาพร้อมเว้ย นี่ดูชุดผม โอ้ยนะ
ไอ้สัตว์ตูดขาดด้วยไอ้เหี้ย
อ่าเตรียมมาพร้อมเลย
ขออีกที โอ้เตรียมมาพร้อมแน่ลงน้ำพร้อมโอ้ ระบายอากาศ
ตอนนี้เราถึงสวนน้ำหมวยแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปเจอกับน้ำหมวยแล้วก็เดี๋ยวขนของแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันครับผม ถอดชุดหล่อยังเลอะไม่ได้
เฮ้ยเอาเข่งออกนั่งนู้นดีกว่า
อันนี้
ตรงนู้นน่าจะโอเคกว่า
อันนี้หล่อ
ตอนนี้เขากำลังเตรียมสถานที่กันอยู่
ใหญ่ๆด้วยมันไม่ได้เก่ง
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงสวนของน้าหมวยแล้วครับอันนี้คือน้าหมวยนะครับผมครับสวัสดีครับน้าหมวยครับเดี๋ยวขออนุญาต
น้าหมวยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้
นะครับวันนี้สนุกสนานกันนิดนึงครับน้าหมวยครับแล้ว
อ่า ได้ได้
เสียงดังได้ไหมครับ
ก็
ได้ไม่เป็นไร
อ่าตรงไหนที่เล่นได้หรือเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยน้าหมวยแจ้งเลย
บอกเลยครับ
ได้แต่ก็
ก็ไม่อะท้องริมมันก็ไปแค่นั้นนะอย่าไปฝั่งเขาแล้วกันแต่เขาอะเขาเขาไม่ค่อยเอาใคร
ของริม อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ อ๋อ
ของเราก็อยู่ของเรา
อ๋อได้
เราลงของเราเนี่ยได้
ได้ครับโอเค
เราอย่าไปวุ่นวายเขา
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
อะไรเงี้ยเออ
ครับโอเคครับ
ได้ก็ขออนุญาตว่า
ได้
รับทราบ
งั้นเดี๋ยวเราเตรียมของก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามชมกันอีกทีนึงครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณคร
จ้า
ครับ
ับ เพราะว่า
อี
ไม่งั้นเดี๋ยว
นี่ นี่ กบ้าน
เฮ้ยไปได้ไกลนู้นไหมเขาต้องทำการทำงานกัน
กบ้าน
ไปได้ตรงนู้น
เออบ้าน
อะไรวะเฮ้ยไล่ไล่มันดิ
เออ
เกะกะชิบหาย
ไอ้สัตว์
ไอ้นู่นเดินไปนอกนู่นไปไปไป ใหญ่ลงไปดิ ใหญ่ลงเลย
มึงจะไปไกลมึงสงสารตากล้องมึงนะไอ้เหี้ย
ไปเลย
อันนี้เจ็บระวังนะ
วิธีการนะครับกติกาเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดักแหไว้ตรงปาก ของร่องนี้นะครับแล้วก็ ก็จะมีให้ หนูพลนะครับหนูพลกับพี่ดกนะครับไล่ปลาเข้าแหแล้วก็มาแข่งจับกันว่าใครได้เยอะสุดเดี๋ยวอันนี้คือเขา test ก่อนนะ test ไล่ดูก่อน
อ๋อแล้วพอจะไปท้องร่องนู้นก็ยกไปอย่างเงี้ย
ใช่
ครับโอ้ยเฮีย
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
โทษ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 
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
โอ้ยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
มึงรู้สึกไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้เปิด โอ้ยเดี๋ยวก่อนตีนติดติด อ่าโอเคครับก็ได้กติกาแล้วนะครับ ของร่องนี้ ผมไม่เอาเปรียบคุณ ผมมีกันหลายคนเดี๋ยวผมส่งตัวแทนไปเลยนี่ผมส่งตัวแทนไปเลยนี่
นั่นแน่ ไม่ต้องไม่ต้องมาต่อไม่ต้องมาต่อไม่ต้องมาต่อ
ไม่ต้องมาต่อไม่ต้องต่อเดี๋ยว
โ
โอ้ยกูเห็นแล้วนักเลงนักเลงกันชิบหายเลยท้องร่องนี้นะดักแหไว้ให้ตรงนู้นแล้วก็วิ่งวิ่งแข่งกันวิ่งไล่
อ่าฮะ
ใครถึงแหก่อนมีสิทธิ์จับปลาในแหได้ก่อน นะครับ
โอ้ยโอ้ยหนูหนูถอนหายใจ
แค่เดินมาก็หอบแล้วอ่ะ
ก็
ที่ถอนหายใจอ่ะไม่ใช่อะไร
อ่า
มันได้อยู่แล้ว
นี่ไง ฝากหันหน้ามองกล้องด้วยที่ถอดอะไรนะ โอ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
รอบเดียวนะ สองรอบสองรอบไม่ไหวนะ
เออ
รอบเดียวจบเลย
ผมว่าสบาย
แล้ว
โอ้มาตีเหรอ
เออไม่เป็นไรนี่ไงส่งตัวแทนแล้วไง
เอ้าเฮ้ยห้าคนไม่เห็นไม่เห็นสัมภะเหรอสัมภะสัมภะเนี่ยสัมภะเว้ย
นี่นี่ อยู่บ้านถ้าจะนิ่งดูได้ไอหาเอ้ยปั้นวัวปั้นควายให้เด็กเล่นไม่เป็นหวะเอ้ยโถ่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นักเลงกันชิบหายเลย ชุดเท่ ธรรมดาไป ถอดออกเสื้อ
นี่ผมอุตส่าห์ลง
เตรียมชุดมาให้เลย เออถอดเลยถอดเสื้อเออถอดเสื้อออก
ให้เลือกสองถุงเอาถุงไหน
เอาถุงไหน
ต้องมีเรื่องด้วยเหรอ
เออให้เลือก
เอาหมวกออกนะฮะ
เย็ดเท่
เพราะว่าเรามีหมวกเราก็มีให้
กูซวยแล้วไอ้สัตว์ ไม่ตอนไอตอนแรก
นะไม่นักเลงกันมากนักเลงกันจริงๆเลย
ตอนแรกอ่ะ
ชุดนี้เลยชุดนี้เหมาะกับชุดนี้เหมาะกับนักเลงเลยเนี่ย
ไอไอตอนแรกอ่ะ
คิดว่าอะไรวะ
มึงคิดว่าซื้อกาแฟ
ด้วย
กูด้วยเหรอ
เอาจากไหนครับ
กูเตรียมชุดที่
ขวาร้ายซ้ายดี
อ่าขวาร้ายใส่ครับ
ห้ามบอกว่าใส่ไม่ได้นะครับเพราะผมเลือกแบบว่ายังไงก็ใส่ได้อะ
ปั๊บ
เดี๋ยวอะไรวะ คือ
นักเลงนักเลงไป
เอออย่าทำหนู กู advance ไง
แล้วแบบไม่ไม่ได้เรื่องอ่ะ อะไรวะ ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว
ช้างเอาแยกนะ
โอ้เนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยพอโชว์เป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแม่งไม่อยากจะโชว์ไง เนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
ฮะ เนี่ยดูดิ โอ้เนี่ยดูดิ
เพียนตะเพียน
งงดิงงงง
งงตะเพียน
โอ้ยทอดไม่ได้ทอดรู้เปล่าวะ
นี่ปลาตะโอ้ยปลาตะเพียนครับ
งงดิงงดิ
กูถึงก่อนดิ เฮ้ย เฮ้ยกูถึงก่อน เฮ้ยกูชนะเว้ย
เดี๋ยวพันถุงมึงไงพันถุงมึง พันถุงมึงไม่อยู่
เอากูชนะเว้ย ชนะ เอาไอ้เหี้ยขาหาย เอา กูชนะ
เดี๋ยว ยังไง
ยังไง
กูได้ตัวใหญ่เท่าสองตัวตัวเล็ก
มึงได้กี่ตัว อ๋อตัวใหญ่ตัวหนึ่งเท่ากับตัวใหญ่สองตัวไอ้เท่ากับตัวเล็กสองตัวเสมอว่างั้น
ใช่ แต่จริงมันไม่ได้ชี้ขาดกันตรงนั้นชี้ขาดกันที่ใครถึงนี่ก่อน
ใช่เหรอ
ใช่
เออใช่เออเส้นชัยอยู่นี่นี่หว่า
ถ้าไม่ยอมแพ้ก็ต้องไปไล่มาอีกรอบนึง
ไม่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 
ยอมเถอะ
ดูจากเสียงดูจากเสียงหายใจแล้วกูว่ายังไงก็ไม่มีรอบสองอ่ะ
ยอมเถอะ
Round two, fight.
โอ้ย ไปเลยครับตามข้างหน้าเลย อุ้ยเฮียอยู่ขาไอ้เฮียตัวไปเลย
ปลาเหรอ
เออ ย้อนกลับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเล่า
เดี๋ยวมาดูผลงานเร็ว
แม่นะ
เฮ้ยมึงจับได้คนเดียวเลยวะ
ฮะก็กูเก่งอ่ะกูเก่งกว่าเด็กอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ้ยเหนื่อยที่หาย
เหนื่อยดีครับไอ้เหี้ยขาไปขึ้นโคนไปก็หัวเข่าแล้วอ่ะกว่าจะจ้วงขึ้นจ้วงลง
ไม่ยอมอ่อนเองไม่มีอะไร
เฮ้ย
อ่อนเอง
เฮ้ยโหมี
โอ้ยมันมายืนตอนไหนวะเนี่ย
มีมามีมายืนค้ำขิงด้วย
เดี๋ยว
แต่เราก็เราก็ได้หลายตัวไหมเหรอ
เอออ๋อเราได้หลายตัวส่วนกูอ่ะจับได้สามตัวมือเปล่าอ่ะ
ไอเหนื่อยส่วนเหนื่อยเว้ยแต่มันชนะไง
เออกูชนะถึงนี่ตามกฎเลยถึงก็ถึงก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยว ตอนจะปิดคลิปเดี๋ยวเจอบททำโทษเดี๋ยว
เฮ้ย
อ่า เฮ้ยชนะว่ะวันนี้ชนะทำไงวะเออเออ
บัวบานดอกใบไว้ใจงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
เอ๊ะ
เติร์ด
หลายรอบ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ฝีมือพ่อ
นี่ตัวนี้ทีเด็ด ช่อนช่อนช่อนเดี๋ยวเราจะเผาเผาอะไร
เผาเกลือ
เผาเกลือ
เอ้ยอบเอ้ยอบอบโคน
โคน โคนนะ
โคนอบโคน
โอเคโอเค นี่คือวิธีการนี่เลยเหรอง
อตัวก็ได้ครับงอเข้าไปเผาไปเลย
นี่ปลาช่อนปลาช่อนเขาเรียกปลาช่อนอะไรนะ
นี่ครับ
ปลาช่อนเผาโคลนเหรอ
ปลาช่อนเป็นปลาเกล็ดครับ
ปลาเกล็ดที่ว่าเลยแคลายไปหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
เลยกรมชนไป
ใช่ครับอันนั้นเป็นปลาเกล็ด
เอานะครับผมก็วันนี้นะครับสนุกสนานกันมากเป็นไงครับคุณสมพลคนขยัน เป็นไงครับโอเควันนี้เหนื่อยไหมฮะ
เฉยๆครับมันก็ปกติ
อ๋อ
หนูพลมากกว่า
ขยันอะไร
กับกอ
ขยันขยันเหนื่อยขยันหอบนะ
โอ้ตาย
ใส่ผ้าถุงโคตรน่ารักเลย
เฮ้ยหมวกชอบดิ
เออชอบ
ไม่ไม่ถอดเลย
ทางของเขาทางทางของเขา
ไม่ได้ครับ
โอเคครับว่าวันนี้มาที่สวนของน้ำหมวยนะครับผมก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นเลยก็คือการทำสวนแบบพอเพียง ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยคือหนึ่งท้องร่องเนี่ยแกจะปลูกหนึ่งอย่างนะครับ มีกล้วยนะครับ มีผักกาดหอม มีข้าวโพดนะมีผักต่างๆนะครับ สลับกันไปซึ่งไม่ได้ปลูกสักอย่างเดียวทีเดียว และอันหนึ่งที่เห็นก็คือว่าที่สอบถามน้าหมวยมาข้างหลังคือแกอยู่แบบพอเพียง ไม่ไม่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อไม่ได้อะไรมากก็คือทำแค่พออยู่พอกินแล้วก็ส่งลูกเต้าส่งอะไรเรียนนะครับ มันเป็นความสุขที่สนุกมากสนุกมากนะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญสุดก็วันนี้ครับ คุณหนูพลจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเขามือขวา
มือขวามือขวา
ผมเลยนะ แล้วก็
เดี๋ยวเรา
มือซ้ายด้วย
มือซ้ายขาดฮะ
ขาดแล้วแล้วก็
ขอโทษอะไร
รักเขามากเพราะว่าจริง ๆ ก็อยากอย่างที่บอกว่าเพื่อนเนี่ย มันมันเห็นกันยามลำบากจริงๆนะ
ใช่ ใช่
มันเห็นกันยามลำบากแล้วก็อันเนี้ยที่พี่พลก็ในแก๊งลงเลอันนี้คือเพื่อนเก่าเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่ามันเป็นเพื่อนกันผมกล้าพูดได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย แม้จะเจอปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนแท้ที่อยู่ข้างกายเราคอยอยู่ช่วยเหลือกันเราตลอดเนี่ยสำคัญนะสำคัญนะเพราะวันนี้ผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ย
หมวดซึงก็มา
อ่า
น้ำเข้าด้วยหน้าตาไหลเฉย
เออเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะในเมื่อในเมื่อเพื่อนแท้เนี่ยมีมีได้มีแค่คนเดียวก็พออะไรเงี้ยพวกเราอยู่ที่อะไรกลับดิ
อยากให้ทุกคนเห็นพี่พลเป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทเพราะว่าที่เรามาทำคลิปทำ อี พี ต่างๆเนี่ยเขาเป็นคนอยู่เบื้องหลัง เพราะวันที่ที่ไปซื้อเรือหรือแม้แต่จะไปลากเรือหรืออะไรที่ลงไปประจวบเนี่ยคือเขาไปกับกูตลอดโอเคสุดท้ายอภิพลขอทราบความรู้สึกวันนี้หน่อยเป็นไงสนุกไหม
ก็สนุกไหมพี่มันก็สนุกดีครับ ก็
เอาสาระนะ
ดูกันแบบสนุกสนานนะพี่ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าถ้าผมร่วงเกินอะไรไปก็นอกรอบได้
ตั้นนะ ฮันน่
นั่นแหละสาย
ไม่ต้องเลย
พี่บอลว่าไง
มัน
มันนะ
พี่บอลมันตั้งแต่ครึ่งขวดแรกอะฮะ
ก็ประมาณ
โออิชิโออิชิ
แค่ครึ่งท้องร่องก็ลมแตก
เดี๋ยวก็เหนื่อย
ในความรู้สึกกูนะแบบว่าไอ้เหี้ยกูแบบตกปลากูก็ว่าเซียนแล้วนะเว้ยและมาเจออย่างเงี้ยกูไม่เคยจับปลาในท้องร่องด้วยมือเปล่าอ่ะ
มาเลยครับ
กูจับได้สามตัวมึงคิดดูกูจับได้สามตัวเว้ยนะตบมือนี่รออะไร
ไอ้สัตว์ตบหน้าสั่นด้วย
ไอ้สัตว์เอ้ยตั้น
ใจเย็น มึงสักที่ไหนมาเนี่ย ขึ้นทีจัดไอ้ห่า
โอเค สุดท้ายก็ตามนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวติดตามเรื่องเรือของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวยังไงได้เห็นพวกเรา
จะได้จุ่มทะเลทันทีแล้ว
เอ อเอาเอาเอาแตะทะเลสักทีนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับผมก็ยังไงกดยังติดตาม กดซับยังกดด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
โอเคนะครับผม
สับตะไคร้นี่อย่าลืมนะสับตะไคร้เนี่ย
เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ
สับตะไคร้สับตะไคร้
อ่ะโอเค พวกเรา
ลงเล แชนแนล
เฮ้
เรา
อ๋อ คันเข่ามาด้วย
ครับ
ว่าเดี๋ยวว่าแล้วเราเรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไป
เออเราให้คนแพ้เลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเขาจะลงไปหาปลากันอีกรอบนึง
ฮะไม่ก็ใช่นี่ไงก็เดี๋ยวชิมนี่นี่นี่
คนแพ้ต้องดูแลตัวเอง
ไอ้นั่นไม่ใช่ปลานั่นน่ะ
ฮะ
เกล็ดพอแล้วเกล็ด
เกล็ดเหรอ
เฮ้ยเกล็ดไม่ได้ดิแค่
เกล็ดมึงคิดว่าเกล็ดไม่ติดโคลนเหรอ
ฮะเอ้ยเนี่ยเออ
คนแพ้
เนี่ยดูดิเนี่ยอ้นดูเด็กน้อยก็เด็กน้อยอยู่วันยังค่ำ
เอ
ป้อนเองป้อนเอง
เออ อืม
เหมือนกินดิน
เอออะไร
อร่อยอ่ะเขาอร่อยเขาไง
ไม่ให้คำนะไม่ให้คำนะ
ไอ้เหี้ย
อร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยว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 ไม่อร่อยได้ไงอ่ะดินแกะออกเต็มเลย
ไม่ ไม่ อันนี้หันไปมองอ่ะพอแล้ว พอแล้ว
มามาเนี่ยคนแพ้ต้องดูแลตัวเองนะฮะ โอ้ยหันเข้ากล้องด้วยครับ
เป็นไงครับ
อาปากกล้องดูนะครับว่ากินจริงๆ